นะครับปัญหาอาจจะอยู่นอกการควบคุมของเราแต่ไม่อยู่นอกการควบคุมของพระเจ้าและไม่มีอะไรเกินฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าประการสุดท้าย ของยากอบที่แนะนำเราไว้ก็คือเราต้องอธิษฐานอย่างถูกต้อง เมื่อไรเราต้องอธิษฐานนะครับเมื่อเราป่วยฝ่ายจิตใจเมื่อเราป่วยฝ่ายร่างกายและเมื่อเราจิตวิญญาณตกต่ำทำอย่างไรล่ะเราจะอธิษฐานอย่างมีประสิทธิภาพเราจะต้องขอนะครับ ดูเหมือนง่ายแต่คนจำนวนมากนั้นไม่เคยขออะไรจากพระเจ้าเลย นะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาท่านขออะไรจากพระเจ้าบ้าง หรือว่าเราทำเองหรือว่าเราขอ นะครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นผู้ให้ใช่ไหมครับ พระเจ้าจึงไม่ต้องการเห็นเราไปเอาจากคนอื่นเพราะพระเจ้าเป็นผู้ให้กับเรา ดังนั้นเราจึงไม่เอาความรักจากใครไหมครับ เราเอาความรักจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นแหล่งความรัก คนไม่รักเราไม่เป็นไรเราไม่เอาก็ได้ เพราะเรามีความรักจากพระเจ้า จริงไหมพระเจ้าเป็นแหล่งทรัพย์สินเงินทอง นะฮะ เราจึงไม่คริสเตียนเราจึงไม่ขาดคริสตจักรใช่ไหม เพราะขาดไปเนี่ยเดี๋ยวพระเจ้าไม่ให้แล้วยุ่งเลย นะคนในโลกนี้เก็บเงินเอาไว้ก็เป็นเหมือนกับคนที่เอาน้ำมาถังไว้มาเก็บไว้ในตุ่มไว้ในอ่าง แต่พระเจ้าเป็นเหมือนน้ำพุเห็นไหมครับ เป็นว่าต่างกันไหมระหว่างบ้าน ที่มีสระว่ายน้ำ กับบ้าน ที่มีพุน้ำพุน้ำร้อน โอ้โหต่างกันเยอะนะพี่น้องว่าราคาที่ดินสองที่ต่างกันไหมครับ เราจะเช่าบ้านเซ็นเตอร์ บ้านหลังบ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำราคาเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อีกหลังหนึ่งมีน้ำพุร้อน เป็นบ้านที่มีน้ำพุร้อนขึ้นมาหลังบ้านและสามารถต่อเข้ามาในห้อง เพื่อจะอาบน้ำร้อนจากน้ำพุร้อนธรรมชาติโอ้โหนะต่างกันใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจึงไม่ทิ้งบ้านที่มีน้ำพุร้อนไปอยู่ในบ้านที่มีสระว่ายน้ำจริงไหมครับ เมื่อเราอยู่ในบ้านมาคริสตจักรเป็นเหมือนการอยู่ในบ้านที่มีน้ำพุขึ้นมาพระเจ้าทรงโปรดประทานให้แก่เราหลายสิ่งหลายอย่างเราต้องอธิษฐานถูกต้องเราต้องขอนะครับเมื่อเราขอจากพระเจ้าเพื่อจะได้เราจะได้ไม่ต้องขอใคร คนที่เที่ยวขอคนนั้นขอคนนี้โกงคนนั้นโกงคนนี้เป็นไปได้ไหมครับว่าไม่ได้ขอพระเจ้าอย่างเพียงพอ เราจึงมาขอในที่ที่คนของพระเจ้ารวมกันใช่ไหมครับการมาคริสตจักรจึงเหมือนการมาขอพระเจ้ามาหาพระองค์ นะครับ เราต้องมีแรงใจที่ถูกต้อง นะครับ เราไม่เพียงแค่ขอบ้านเพื่ออยู่กันสองคนเราน่าจะขอบ้านเพื่ออยู่กันหลายๆคนใช่ไหมครับขอบ้านสองคนมันก็ได้แค่ห้องเดียว ถ้าพระเจ้ามีโควต้าให้ทำไมเราต้องขอแค่ห้องเดียวเราน่าจะขอบ้านหลังใหญ่ๆเพื่อจะอยู่กันหลายคนนี่คือการเพิ่มแรงจูงใจ ไม่มองเพียงแค่เราคนเดียว ไม่มองแค่ว่าขอกล้องของฝ่ายมีเดียเพื่อมาถ่ายทำอะไรเล็กๆน้อยๆเราบอกว่าขอกล้องที่สามารถจะถ่ายทำเป็นภาพยนตร์ได้ด้วย เราขอช่องโทรทัศน์ไม่เพียงเป็น Hope Channel นะครับเหมือนที่ที่ โฆษกบอกสักสักครู่นี้บอกว่าเป็นเหมือน Hope ที วี นะพี่น้องมีใครอยากเป็นดาราบ้างไหมครับ โอ้โหเยอะมากเลยนะคุณไม่ให้แต่ใจรัก ใช่ไหมอนาคตเราต้องการเยอะเลยนะต้องการดาราบทหลายบทเลยนะครับต้องการบท แม่นางเอก นะครับไล่เข้ามาก่อนต้องการบทนางเอกต้องการบทพระเอกนะครับต้องการบทผู้ร้ายใช่ไหมบางทีก็ต้องการ ผมพูดจริงๆนะเนี่ยอีกหน่อยเราต้องมีเราต้องมีเราต้องสามารถสร้างหนังได้แน่ๆเลยนะผมเชื่อว่าเมื่อคนของพระเจ้ามารวมตัวกันห้าร้อยคนพันคนเนี่ยเราก็สามารถจะมีบริษัทสร้างหนังย่อมๆได้ เพื่อนผมที่อยู่อเมริกาก็บอกว่าการสร้างหนังใช้เงินแค่ห้าหมื่นแค่นั้นเองถูกมากเลย ในฮอลลีวูดเนี่ยนะครับมีกล้องแค่อันเดียวแล้วก็ที่เหลือก็ไปเอาซอร์สเอา ใช้เงินไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็สร้างกันได้มีอะไรที่ถูกต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์นะครับการที่เราสามารถอธิษฐานอย่างต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ พระเจ้าจะตอบ คนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ และพระเจ้าปรารถนาจะเป็นคนที่อยู่ร่วมกับคนที่บริสุทธิ์นะสดุดีบทที่หกสิบหกข้อสิบแปดว่าถ้าข้าพเจ้าบ่มความชั่วในใจข้าพเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าคงไม่สดับ เราไม่บ่มเราสารภาพไปไหมครับเราจึงไม่เก็บความชั่วไว้ วันอาทิตย์เราจึงไม่เหลือความบาปกลับบ้านไปไหมครับ ถ้าเราบ่มมาได้ที่แล้วพี่น้องก็เอาออกมานะครับวันนี้นะครับเราไม่ต้องออกจากห้องประชุมนี้ไปโดยเก็บความบาปกลับไปด้วย นะไม่มีใครที่เดินเก็บขยะในบ้านเศษอาหารนะครับต้มจืดเศษปลานะครับถือออกมาหน้า ปากซอย แทนที่จะทิ้งขยะเก็บเอาไว้ในบ้านอย่างเก่า นะครับพระเจ้าจึงปรารถนาให้เราสารภาพบาปออกมาให้หมดเห็นไหมครับ สารภาพให้หมดว่าเราทำอะไรมาผิดบ้างบอกพระเจ้าหมดแล้วขอพระเจ้ายกโทษและบอกพระเจ้าว่าเราขอเริ่มต้นใหม่ อย่างเต็มกำลังของเรา ถ้าเราเข้าห้องน้ำอาบน้ำเราก็ล้างให้สะอาดใช่ไหมครับอาบน้ำฟอกสบู่แปรงฟันนะครับใช้ไหมขัดฟันสระผมครีมนวด นะครับขัดเล็บทั้งหลายแหล่เราก็ออกมาอย่างสะอาดบริสุทธิ์ดังนั้นการมาเข้าหาพระเจ้าเราจึงเราจึงมาอย่างจิตใจที่เราต้องการรับการชำระล้างให้หมดทุกอย่างท่าทีแรงจูงใจอุปนิสัยเก่าเราเรามาคริสตจักรครั้งหนึ่งเราก็ขอพระเจ้าล้างให้สะอาดให้หมด เพื่อเราสามารถจะดำเนินชีวิตในสัปดาห์ต่อไปอย่าง มีความสดชื่น นะครับ ประการสุดท้ายของการที่ เราอธิษฐานถูกต้องก็คือการที่เรานั้นจะต้องมีความมั่นใจและมีความเชื่อในสิ่งที่เราอธิษฐาน เราเชื่ออย่างไม่สงสัยไหมครับ ว่าพระเจ้าจะทรงนำเราพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเราเราจึงกล้าคิดกล้าฝัน สิ่งต่างได้อย่างเต็มที่ นะครับเรามีความเชื่ออย่างแท้จริงนี่คือเจ็ดพลังในการที่เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จากพระธรรมยากอบที่บอกให้กับเราไว้ นะครับไม่เพียงแค่เราจะต้องเข้าใจปัญหาในชีวิตถูกต้องเราต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องด้วยนะครับเราจะใช้คำพูดอย่างถูกต้องเราจะขอพระเจ้าเมตตาให้เรามีความสัมพันธ์กับผู้อื่นอย่างถูกต้อง เรามีแผนที่ถูกต้องพระเจ้าทรงโปรดนำในแผนของเราเราไม่เป็นไกด์เองให้พระเจ้าเป็นไกด์นำทางไป เรามีความอดทนอย่างถูกต้องเพราะรู้ว่าพระเจ้าใกล้จะเสด็จกลับมาแล้วและหลังจากนั้นเราปิดท้ายด้วยการที่เราสามารถอธิษฐานอย่างถูกต้องเราขอพระเจ้าในทุกเรื่องเรามีใจที่บริสุทธิ์เราขอด้วยความเชื่อ ถ้าเราเป็นเช่นนี้แล้วเราก็มาอยู่ในเลนที่สามารถจะขับรถไปแล้วก็ถึงเป้าหมายในชีวิตได้ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า